มีผู้ถามมาว่า หลับกับการเข้าภวังค์เนี่ยต่างกันอย่างไร หลับเนี่ยต่างกันจากการเข้าภวังค์อย่างไร ในการเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ยย่อมมีสติสัมปชัญญะในการหลับ ตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะหรือว่า เราจะดูในอานาปานุสติบัพพะเราดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกเราดูให้มากๆให้ชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอเรานอนดูเนี่ยเราเวลามันก่อนจะหลับเนี่ยสติมันตามทัน มันดับจากลมหยาบไปสู่ลมละเอียดหมายถึงว่าพอดับจากลมหยาบไปสู่ลมละเอียดปุ๊บสติมันตามทันมันจะเข้าไปรู้ลมละเอียด แต่นี่เราจะเห็นร่างกายของเราเนี่ยจากที่ว่าเราไปยึดมั่นถือมั่น มันจะกลายเป็นปล่อยวางเห็นลมหายใจเข้าออกโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้บังคับ ส่วนหยาบเนี่ยลมหยาบเราไม่ได้บังคับเราเห็นมันหายใจเข้าออก โดยธรรมชาติบางคนก็อาจจะมีการกลน แต่มีสตินะอย่างนี้เรียกว่าหลับหลับแบบมีสติ แต่ถ้าหลับแบบไม่มีสติแล้วแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันว่าคงจะเข้าใจมั้ง หลับไป นะหลับไปเรื่อย นะคราวนี้มาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง จิต อาการของจิตตกภวังค์ มันมีอาการของจิตตกภวังค์มันมีอาการจากดับจากหยาบถ้าเราเจริญสติอยู่แล้ว มันจะดับจากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ยจะมีอาการที่เรียกว่าจิตของเราปล่อยวาง จากอายตนะทั้งหมด ทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย นะแล้วก็มันก็จะรวมตัวลง นะแล้วก็ขาด นะการติดต่อกับทวารทั้งหลายเนี่ยจนกระทั่งเข้า นะไปสู่ นะเขาเรียกว่าตกภวังค์การตกภวังค์วูบหนึ่ง ถ้าเรามีสติดีเนี่ยเราจะเข้าไป นะจิตก็จะรวมเข้าไปเป็นสมาธิ นะเราจะเห็นจิตที่สงบอยู่ที่สะอาด นะแต่ถ้าสมมติว่าสติของเราไม่ดีมันก็จะฝันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไป คราวนี้เราต้องเข้าใจคำว่า จิตเนี่ยมันแบ่งกันเป็นวิถีจิตกับภวังคจิต วิถีจิตก็คือจิตของเราที่ตื่นอยู่เนี่ยที่มันเกิดเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับอยู่เนี่ยในระหว่างที่เรา นะมีสติอยู่เนี่ย ตารับรูปเสียง ตารับรูปหูรับเสียงจมูกรับกลิ่นลิ้นรับรสสัมผัสกายรับสัมผัส นะและใจรับอารมณ์ ทั้งหลายเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยพวกนี้ถ้าเรามีการ รับรู้อยู่เนี่ยเรียกว่าวิถีจิต แต่ถ้าเป็นภวังคจิตแล้วเนี่ย มัน อยู่เป็นส่วนตัวส่วนส่วนต่อระหว่างจิตที่ จิตเก่าที่มันดับไป ดับไปแล้วมันก็จะมีผลเขาเรียกว่ามีวิบากจิตจากจิตดวงเดิมไปสู่จิตดวงใหม่ ไปก่อก่อเกิดจิตดวงใหม่ขึ้นมานะจากผลของ จิตเก่า อาการที่มาก่อกับประกอบกับจิต นะไปสร้างจิตดวงใหม่ขึ้นมาเป็นปฏิสนธิจิต นะเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับภวังคจิตนี่ เป็น ถ้าสมมุติว่าเราเจริญสติอยู่ นะดูลมหายใจอยู่ถ้ามันดับอาการพอร่างกายเราหลับมาก่อนที่จะหลับเนี่ยมันจะมีอาการจะจะดับหยาบจะหาละเอียดและจิตตกภวังค์ปุ๊บเนี่ยวุบหนึ่ง นะอาการวุบหนึ่งเนี่ย พอมันเข้าไปอยู่ในส่วนในแล้วเนี่ยถ้ามีสติเขาเรียกว่าเราเข้าไปเห็น ไอ้ตัวเนี้ยตัวสมาธิหรือตัวภวังคจิต ภวังคจิตนี่เป็นพื้นฐานของจิต ที่เราได้สั่งสมมาเป็นสัญญาเป็นเป็นวิบาก ที่เรา ที่เราได้ ได้สร้างเสริมมาทับถมกันมาเป็นโอเป็นนิสัยสันดานของเราที่นอนเนื่องอยู่ในจิตของเรา เขาเรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึก สิ่งที่เราเคยสร้างมาตั้งหลายหลายภพหลายชาติร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจนนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยมัน มัน มันมาทับถมกันอยู่ใน ในสิ่งอย่างเงี้ยเรียกว่าภวังคจิต เราอาจจะเคยทำฌานมาเราอาจจะเคยทำชั่วมาทำดีมาอะไรมันก็เป็นสัญญาที่สั่งสมมาไว้ เป็นอุปนิสัยเป็นสันดานของเรา แต่ถ้าเป็นวิถีจิตแล้วเป็นจิตที่ตื่น รับรู้ ในทวารต่างๆ นะเวลาคนจะตายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแหละ ดีก็ตามเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ตามันก็จะดับหูก็จะดับแล้วเนี่ยสังขารขันธ์ห้าเนี่ยมันก็กำลังจะตายอยู่แล้วเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันกำลังจะดับแล้วเนี่ยตัวภวังคจิตเนี่ยมันก็จะนะ เป็นตัวนำไป ทำให้เกิดปฏิสนธิจิต ดวงใหม่ขึ้นมา แต่ถ้าสมมุติว่าในฝ่ายดีเข้าไป จิตเศร้าหมองเอ้ยจิตจิตแจ่มใสก็ไปไปเกิดเป็นสุคติ นะถ้าจิต มันเศร้าหมองก็ไปเกิดเป็นทุกขติ ถ้าจิตเฉยๆ นะแสดงผลออกมามันก็ไปก่อเกิดเป็น พวกรูปพรหมอรูปพรหม นะเรื่องของฌานเรื่องของสมาธิ เพราะนั้นจึงเราจึงได้ต้องมีการเจริญ สติสัมปชัญญะ นะ มีการฝึกจิตฝึกสติ คงจะไม่มีใครอยากจะไปไปไปสู่ทุคติมั้งไม่มีใครคงยังอยากจะไปนรกหรอก ทุกคนเนี่ยเกลียดทุกข์ รักสุข แต่ถ้าเห็นสุขโดยความเป็นทุกข์เมื่อไรแล้วก็ ก็แสวงหาความสงบถ้าเห็นความสงบมันยังไม่เที่ยงก็ ก็ต้องแสวงหาความพ้นไปก็คือไปนิพพาน เพราะฉะนั้นเรื่องของ การหลับ นะเป็นการที่เรียกว่า นะปล่อยวางจากส่วนหยาบอย่างเช่นร่างกายของเราหลับเนี่ยเราดูลมหายใจพอจะหลับแล้วเนี่ย นะมันจะปล่อยวางจากส่วนหยาบเข้าไปสู่ส่วนละเอียดแค่นั้นเองอาจจะมีสติก็ได้ในขณะหลับ เราจะเห็นลมหายใจเข้าออกเองโดยธรรมชาติเราโดยไม่ต้องบังคับมันเป็นธรรมชาติของมัน แต่แต่เราก็จะมีสติตื่นอยู่รู้อยู่ว่า เรากำลังหลับอยู่หรือเราอาจจะขาดสติเราอาจจะหลับไปเลย จนกระทั่งตื่น หรืออาจจะฝันมั่วไปเลย นะ แต่อาการของการตกภวังค์เนี่ย มันเป็นอาการของการที่เรียกว่า จะดับจากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ยมันจะต้องมีการตกภวังค์วุบหนึ่ง อันนี้ข้าอธิบายบอกว่า นะจิตเนี่ยจิตเนี่ยมันแบ่งกันเป็นวิถีจิตกับจากภวังคจิตแต่อาการของการตกภวังค์เนี่ย นะเปลี่ยนจากหยาบไปสู่ละเอียด นะมันจะขาดการติดต่อตรงนั้นน่ะถ้าเราสติดีๆเราก็จะมองเห็น มันจะวุบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราสติเราดีเราก็จะไปเห็น จิต ที่แจ่มใสที่สงบอยู่ที่ปราศจากการติดต่อกับตาหูจมูกลิ้นกาย นะเราก็จะเห็นมันอยู่อย่างนั้น นะเป็นภวังคจิตหรืออาจจะเป็นในสภาพที่เรียกว่าฝันไปเลย ตกอยู่ในภวังค์ ภวังค์ไงใช่เหมือนเนี่ยคนตื่นเนี่ยแหละ จิตก็คิดอะไรไปเรื่อยแล้วคนมาเรียกอะไรก็ไม่ค่อยได้ยิน ไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งเขาเอามือมาตบหลังว่านะเออถึงได้รู้ นะก็เรียกว่าจิตตกอยู่ในภวังค์ อธิบายได้หลายอย่างนะอันนี้